แม้เรื่องของเราจะผ่านไปนาน
คิดฮอดผู้สาว
เธอยังอยู่ในใจไม่ว่ามันจะนานแค่ไหน เธอก็ยังคงอยู่ยังลบภาพเธอออกไปไม่ได้
ฮัลโหลทุกคน Hi กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับการ reaction video เนาะมื้อนี้สิมา reaction เพลงใหม่ของ MAN'R ที่เพิ่งปล่อยออกมาเนาะซึ่งเพลงนี้ MAN'R ได้ featuring กับนักร้องที่มีชื่อว่า Bearing นั่นเองเนาะเมื่อหลายคนก็อาจสิแบบคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเสียงของ Bearing เนาะเฮากะได้เฮ็ด reaction เพลงที่มี Bearing เข้ามา featuring กับหึงแต่หึงแต่นานแล้วเนาะก็ก็ลืมไปแล้วคือกันแหละเพลงนี้เนาะเป็นเพลงที่มีชื่อว่าแม้เรื่องราวของเราจะผ่านไปนานเนาะก็น่าจะเป็นเพลงอารมณ์แบบลูกทุ่งสไตล์ MAN'R นั่นแหละเนาะถ้าผู้ใดแบบได้ฟังเพลงของ MAN'R มาก่อนหน้านี้เนาะเฮายังบ่ได้ฟังเพลงนี้นะเพราะว่าเขาเพิ่งปล่อยออกมามื้อสองมื้อก่อนเนาะคนก็ขอเขามาเนาะวันนี้ก็เป็นมื้อดีที่เราสิมาเฮ็ด reaction เพลงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวจะได้เข้าไปเบิ่ง reaction เพลงนี้กันเลยทุกคนเนาะไป
แม้เรื่องของเราจะผ่านไปนาน เธอยังอยู่ในใจไม่ว่ามันจะนานแค่ไหน เธอก็ยังคงอยู่ยังลบภาพเธอออกไปไม่ได้ เธอยังอยู่ในใจยังคงจำทุกเรื่องเสมอ ภาพยังเมมอยู่ในสมอง
เพลงนี้ก็จะเป็นสไตล์ของ MAN'R คือที่มันผ่านมาคือที่ทุกคนแบบเคยฟังกันนะเนาะหัวกระเซาะกระเซิงเลยนะมื้อนี้นะขอโทษขออภัยมีแมวพร้อม
จำทุกเรื่องราวของเราแม้เวลาจะผ่านไปนาน ยังคงคิดถึงเธอเสมอแม้ไม่ได้เจอเธอเป็นอย่างไร ตอนนี้เธอไปอยู่ที่ไหน คิดถึงฉันบ้างไหม เธอ ตอนนี้ฉันยังไม่มีใคร แต่ต่างจากเธอที่มีใหม่ รูปฉันยังไม่เคยลบในตอนที่เรานั้นเคยคบ ยังจำได้ใช่ไหมตอนที่เรานั้นยังอยู่ไกล ฉันอยากกอดเธอเหมือนมันไม่ได้นาน เหมือนมันแค่เมื่อวาน ทำไมไม่ลืมสักที จำเรื่องราวฝังใจ ความทรงจำที่มี มันไม่เคยเลือนหาย
เป็นอารมณ์แบบ
แม้เรื่องของเราจะผ่านไปนาน
คิดฮอดผู้สาว
เธอยังอยู่ในใจไม่ว่ามันจะนานแค่ไหน เธอก็ยังคงอยู่ยังลบภาพเธอออกไปไม่ได้ เธอยังอยู่ในใจยังคงจำทุกเรื่องเสมอ ภาพยังเมมอยู่ในสมอง
Happy birthday man
ผิดที่ฉันเองมันดูแลเธอไม่ดี
Bearing
เพียงพูดว่ารักมันก็ยังไม่ค่อยมี ตั้งแต่เลิกกันฉันก็ทำทุกวิธีถ้าขอโอกาสอีกครั้งแล้วเธอจะกลับมาไหมเวลาก็ผ่านไปนานนับปีความผิดที่ฉันเคยทำเธอไม่เคยลืมสักทีหัวใจของเธอที่ฉันทำร้ายและย่ำยีมันคงไม่มีวันหายต่อจากนี้ไปแค่อยากได้เธอคืนมาขอโทษที่ฉันไม่รักษาที่ทำให้เธอมีน้ำตาและทำให้เธอเสียใจโทษเรื่องราวที่เคยผ่านมันเป็นฉันเองที่ใจร้าย
เสียงคล้ายๆกันเนาะ
ขอโอกาสได้ไหมแม้เรื่องของเราจะผ่านไปนานเธอยังอยู่ในใจไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนเธอก็ยังคงอยู่ยังลบภาพเธอออกไปไม่ได้เธอยังอยู่ในใจยังคงจำทุกเรื่องเสมอภาพยังเมมอยู่ในสมอง
อยากจะทวนเข็มนาฬิกาเพื่อย้อนเวลากลับไปหาอยากแก้ไขในทุกเรื่องราวที่ทำกับเธอไม่ค่อยดี ตอนที่เธอไปไม่ได้รั้งขอโทษจริงๆที่ใจดำ กลับมาได้ไหมเพลงแรกเพลงสองก็ยังถึงเธอยังคิดถึงเธอเสมอเพ้อถึงเธอในทุกๆคราเป็นปีก็ยังไม่ลืม
วิวสวยจังเลยอ่ะถ่ายอยู่ไสวะ พาไปที่นี่หน่อยแมนนะนะนะ
ลืมก็ลืมไม่ได้ยังคิดถึงเธอรู้ไหมที่ไม่คบใครเลยเพราะยังเป็นเธออยู่ในใจ
อยากไปรอ ได้เลยเดี๋ยวพาไปนะ <laughs> พากไปพร้อม
กลับมาได้ไหมตัวฉันยังรอ กลับมาได้ไหมตัวฉันยังคอยขอให้เธอยังอยู่ตรงนี้ยังจำทุกวินาที แม้เรื่องของเราจะผ่านไปนานเธอยังอยู่ในใจไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนเธอก็ยังคงอยู่ยังลบภาพเธอออกไปไม่ได้เธอยังอยู่ในใจยังคงจำทุกเรื่องเสมอภาพยังเมมอยู่ในสมอง
นี่กลับมาสิวะ จับมาเนี่ยยังไม่ได้กินเลยฮ้อนแห้ง อ๋อ เป็นแค่แบบ จินตนาการ ไปจบไปเนาะกับ reaction เพลงแม้เรื่องของเราจะผ่านไปนานเนาะชื่อเพลงก็ยาวแฮงแต่ว่าอันที่บอกว่าถ้ามันเป็นเพลงเศร้าอารมณ์ประมาณเนี้ยเราสิบ่รู้ว่าเราสิเฮ็ด reaction จั่งใด ถ้าทุกคนเคยเบิ่งวิดีโอ reaction ของเรากับเพลงเศร้าก็สิรู้ว่าแบบ ส่วนมากเราก็สินั่งฟังเอ่อไปมากกว่าพยายามซึมซับอารมณ์กับเพลงไปเนาะเพราะบ่รู้ว่าสิ สิยิ้มสิหัวหรือสิอิหยังเพราะว่ามันแบบเป็นเพลงเศร้าแหน่เนาะเพลงนี้ก็สิประมาณแบบเอ่อ มีผู้สาวอยู่แต่ก็อาจสิแบบระหว่างที่มีเขาอยู่อาจสิบ่ได้แบบรักษาเขาให้ดีหรือว่าอาจสิบ่ได้แบบเฮ็ดให้มันเต็มที่นั่นนู่นนี่แล้วก็พอแบบเลิกกันมานั่นนี่ก็มานั่งเสียดายเวลามานั่งเสียดายนั่นนี่แบบนะความทรงจำในหลายอย่างเนาะเป็นเพลงเศร้าของ MAN'R อีกเพลงหนึ่งเนาะที่ได้ featuring กับ BEARING ก็คือว่ายังคงคอนเซปต์ยังคงสไตล์ของ MAN'R ไว้ก็คือว่าม่วนคือเก่าสิบอกเลยว่าแบบนั่งฟังแล้วก็นั่งฟังเพลินหั้นนะแบบว่าบ่รู้ว่าสิจั่งใดแต่ก็คือว่าเพลินไปกับเพลงอีหลีเนาะก็คือเก่าเนาะคุณภาพคุณภาพอีหลีมื้อนี้ขอบคุณเนาะที่เขามาเบิ่ง reaction เพลงนี้เนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามาเบิ่งกันใหม่เนาะว่าสิมาเฮ็ดเพลงใดให้ได้เบิ่งกันเนาะมื้อนี้ก็ไปแล้วขอบคุณนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คือเก่าเนาะไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า